พระพุทธวจนะ พระไตรปิฎกที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องที่ 9 พระนันทเถระ พระนันทเถระออกบวชในวันวิวาห์ได้เห็นนางฟ้าก็เลิกนึกถึงเจ้าสาว เมื่อเห็นธรรมที่หมดความปรารถนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงประกาศคำสอนทำให้พระราชา พิมพิสาร และชาวมคธบางพวกเลื่อมใสแสดงตนถึงสรณะ บางพวกบรรลุธรรม บางพวกออกบวชเป็นภิกษุ ทรงรับการถวายพระเวฬุวันจากพระราชาแล้ว ประทับอยู่ตามสมควรแล้ว ทรงรับคำทูลนิมนต์จากทูต กาลุทายีอำมาตย์แล้วเสด็จมากรุงกบิลพัสวันแรกทรงแสดงเวสสันดรชาดก แก่หมู่พระประยุรญาติ วันที่ 2ตรัสธรรมเทศนาโปรดพระพุทธบิดาและพระนางมหาปชาบดีโคตมีให้บรรลุโสดาปัตติผล วันที่ 3เสด็จเข้ามาในงานวิวาห์ของนันทราชกุมารกับนางชนบทกัลยาณี เสวยแล้วให้เจ้าชายนันทผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางมหาปชาบดีโคตมี พระอนุชาของพระพุทธเจ้า ถือบาตรตามเสด็จไปถึงนิโครธาราม ตรัสถามว่าจะบวชไหม ด้วยความเคารพเจ้าชายนันทะจึงยอมให้ภิกษุสงฆ์บวชให้ ต่อมาท่านติดตามเสด็จไปอยู่ณพระเชตวันกรุงสาวัตถีนับแต่บวชมาก็ไม่มีวันใดเลยที่ท่านไม่คิดถึงนางชนบทกัลยาณี วันหนึ่งท่านก็ตัดสินใจบอกแก่เพื่อนภิกษุว่าจะลาสิกขาละ พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วตรัสเรียกมาสอบถามเหตุที่จะสึก ท่านทูลสารภาพว่านึกถึงแต่คำพูดของนางชนบทกัลยาณีที่ขอให้รีบกลับ พระศาสดาทรงจับที่แขนนำพระนันทหอมุ่งหน้าไปสวรรค์ดาวดึงส์ ระหว่างทางทรงให้มองดูลิงตัวเมียที่หู จมูกและหางขาด นั่งอยู่บนตอไม้ในทุ่งนาที่เกิดไฟไหม้ ถึงดาวดึงส์แล้วให้มองดูเหล่านางเทพธิดา500นางที่กำลังปรนนิบัติท้าวสักกะ ตรัสถามว่านางชนบทกัลยาณีกับนางเทพธิดาใครสวยงามน่าดูกว่ากัน ทูลว่าพวกนางอัปสรน่าดูกว่านางชนบทกัลยาณีเหมือนนางลิงตัวนั้นเลย ตรัสว่า เธอจงยินดีประพฤติพรหมจรรย์เถอะ เรารับประกันว่าเธอจะได้นางอัปสรเหล่านั้น ทูลว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ารับรอง ข้าพระองค์ก็จะยินดีในพรหมจรรย์ การบรรพชา จากนั้นทรงพาพระนันทกลับพระเชตวัน ต่อมาภิกษุทั้งหลายได้ยินข่าวว่า ได้ยินว่าท่านนันทประพฤติพรหมจรรย์เพราะอยากได้นางเทพธิดา ก็พากันพูดให้พระนันทได้ยินว่า ท่านนันทรับจ้างบวช พระศาสดาทรงไถ่ตัวท่านนันทมา จากพวกนางอัปสร นันทอยากได้นางอัปสรถึงขนาดขอร้องให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับประกันว่าจะได้นางเทพธิดา พระนันทได้ฟังถ้อยคำเหล่านั้นแล้ว ขวยเขินละอายใจ จึงปลีกตัวออกไปอยู่เพียงผู้เดียว ไม่ประมาทบำเพ็ญเพียร เป็นผู้มีตนส่งไปแล้ว ไม่นานก็ทำให้แจ้งแล้วซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม อรหัตตมรรคเป็นพระอรหันต์ ในราตรีหนึ่ง คืนนั้นแหละ เทวดาตนหนึ่งเข้าเฝ้ากราบทูลว่า บัดนี้พระภาดาของพระองค์ซึ่งเป็นโอรสของพระนานาง มาตุจฉาปุตโต ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ สมาธิในอรหัตตมรรค ปัญญาวิมุตติ ปัญญาในอรหัตตมรรค สิ้นอาสวะแล้วแม้พระผู้มีภาคเจ้า ก็ทรงทราบการสิ้นอาสวะของพระนันทะด้วยพระญาณแล้วเช่นกัน รุ่งเข้าพระนันทะเข้าเฝ้าทูลขอยกเลิกสัญญา ปาติโภโคการรับรอง การประกันที่มีกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อใดที่เธอพ้นจากอาสวะแล้ว เราก็พ้นจากการรับปาก ต่อมาภิกษุถามพระนันทว่า วันก่อนท่านบอกว่าจะสึกวันนี้จิตใจของท่านเป็นอย่างไรบ้าง พระนันทาตอบว่า ตอนนี้ความอาลัยในความเป็นคฤหัสถ์ของผมไม่มีแล้ว ภิกษุทั้งหลายคิดว่าพระนันทาพูดคำไม่จริงพูดพยากรณ์การบรรลุพระอรหันต์ ทั้งที่วันก่อนๆยังพูดอยู่ว่าจะสึก พวกท่านจึงเข้าเฝ้ากราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบคำพูดนั้น พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้วตรัสว่า ในวันก่อนๆอัตภาพของนันทะเป็นเหมือนเรือนที่มุงไม่ดี เปรียบเทียบตัวพระนันทะเหมือนเรือนที่ฝนรั่ว นับแต่เธอเห็นนางอัปสรแล้วก็ได้พยายามทำตนให้ถึงที่สุดกิจของบรรพชิต บัดนี้เธอได้เสร็จกิจนั้นแล้ว แล้วตรัสภาษิตนี้ เช่นยกพุทธภาษิต เรือนที่มุงไม่ดีคือมุงมีช่อง จิตที่ไม่ได้ภาวนาคือห่างเหินจากภาวนาคือสมถะและวิปัสสนา ก็ย่อมถูกราคะและกิเลสอื่นๆ เช่นโทสะโมหะและมานะเป็นต้น เสียดแทงจิต ส่วนจิตที่ได้รับการภาวนาดีแล้ว ฝนคือกิเลสทั้งหลายย่อมเสียดแทงจิตไม่ได้ คติธรรมความรู้ จิตที่ไม่ห่างเหินจากสมถะและวิปัสสนา ฝนคือกิเลสย่อมเสียดแทงไม่ได้